กินอะไรเข้าไปทำไมน้องถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันพลิดพลิพลิพิจะลองกินพริกเหรอลูกใช่มันจะไม่เผ็ดเหรอลูกเผ็ดนะจะพ่นไฟออดมาไหมอ่ะพ่นไฟออดมาไหมอ่ะไม่รู้สิอยากรู้ต้องลองเตรียมน้ำไปข้างๆได้ยังอ่ะเตรียมองไว้น้ำชาเขียวเพื่อนๆว่าวันนี้น้องไฮดินจะสามารถกินพริกกันได้ไหมคะดูน้องกะก้ากลัวเฮ้ยกินได้จริงเหรอลูก นั่นน้องเฮลินเคียวพิกันเข้าไปแล้วเดี๋ยวลองไปถามอาการน้องหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างเป็ดนิดหน่อยเฮ้ยมไม่ไม่ร้องจากเหรอลูกไม่ดูเหมือนตอนนี้น้องจะเก็บอาการกันอยู่นะแต่ดูท่าทางน้องจะขาดน้ํากันไม่ได้เลยอาการเป็นยังไงลูกอาการนั้นเผ็ดเผ็ดดูท่าทางแล้วน้องนั้นจะเผ็ดจริงกันนั่นแหละ แล้วเพื่อนๆคนไหนกินพริกกันได้แล้วบ้างคะหรือกําลังหัดกินกันไอแกมันเป็นยังไงเผ็ดเหมือนน้องกันไหมไหนลองแวะมาคอมเมนต์กัน